เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
แล้วก็มาถึงช่วงลงพื้นที่นะคะ อย่างที่ปาล์มบอกไปในช่วงที่แล้วค่ะว่าปาล์มเนี่ยได้ล็อกตัวของท่านพันตำรวจโทสถิตพรบุญยรัตน์พันธ์นะคะ รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนที่เราจะไปลงพื้นที่จริงนะว่าการปฏิบัติหน้าที่จริงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณปาล์มครับ
อย่างที่เมื่อกี้เราเจอกันไปแล้วเนาะอยู่ข้างหน้าห้องปฏิบัติการนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในห้องทำงานมาพูดคุยกันสักนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับงานจราจรเพราะว่า
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
สถานีตำรวจทองหล่อเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าการจราจรคับคั่ง
ครับ
มากใจกลางเมืองมากนะคะไม่ทราบว่าปัญหาของการจราจรในทองหล่อเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับปัญหาการจราจรของสน.ทองหล่อนะครับก็มีสองเส้นทางหลักนะครับก็คือถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนนพระราม4 นะครับส่วนอีก
ค่ะ ค่ะ
จุดหนึ่งก็คือภายในซอยทองหล่อนะครับเนื่องจากในซอยทองหล่อนี่มีร้านอาหารนะครับมีสถานบริการ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเส้นทางสัญจรลัด ซึ่งมีผู้ใช้จำนวนมากครับ
ค่ะ
ครับผมก็จะมี3จุดหลักที่มีปัญหาใหญ่ครับ
ค่ะแล้วนอกจากปัญหาการจราจรที่ติดขัดแล้วเนี่ยยังมีปัญหาอื่นไหมคะในการดูแลจราจร
ก็ปัญหาอื่นก็อาจจะเป็นพวกรถเสียนะครับเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถชน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ปัญหาพวกนี้เนี่ยเราอาจจะมองเป็นปัญหาเล็กนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยปริมาณรถที่มากนะครับและปริมาณถนนที่เท่าเดิม
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เป็นปัญหาที่ทำให้รถติดได้รวมถึงการจอดรถ ในที่ที่ห้ามจอดด้วยนะครับก็เป็นปัญหาการจราจรที่สำคัญครับ
ค่ะ ตามริมถนนที่เป็นขาวแดงห้ามจอดก็ไปจอดกัน
ครับใช่ครับ
มันก็เลยเป็นปัญหาช่วยด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีการทำผิดกฎจราจร
ครับ ครับ
ยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็มี ข้อหาที่เราจับกุมมากนะครับก็จะเป็นข้อหา ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งซึ่งเป็นข้อหาสำคัญก็คือการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถและอย่างนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบยังไงคะว่ารถคันนี้ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
ครับ อ๋อเรามีเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เหมือนกับเป็นสเกลหน้านะครับ
ค่ะ
คอยดูว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะท่านใดเนี่ยใช้โทรศัพท์หรือคุยโทรศัพท์นะครับจากนั้นก็จะแจ้งทางวิทยุนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคอยจับกลุ่มครับผมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วอย่างผู้ขับขี่ที่ โดนจับข้อหาเนี่ยใช้โทรศัพท์ขณะขับรถมีให้ความร่วมมือยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับซึ่งให้ความร่วมมือก็ยอมรับนะครับแต่ในส่วนที่บางท่านเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ใช้โทรศัพท์ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วมีวิธีจัดการกับคนที่ปฏิเสธยังไงคะ
ครับเราก็จะเรียนขอความร่วมมือนะครับจากผู้ที่ปฏิเสธเนี่ย
ค่ะ
ว่าถ้า ท่านยืนยันว่าท่านบริสุทธิ์จริงหรือว่าท่านไม่ได้ใช้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ขอดูนะครับขอดูโทรศัพท์นะครับโดยที่ให้ท่านเจ้าของโทรศัพท์เนี่ยผู้ใช้เนี่ยเปิดโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่ามีการพูดคุยใช้โทรเข้าออกไหมนะฮะจำนวนกี่นาทีนะครับแล้วก็จำนวนเวลาที่อยู่ในโทรศัพท์ท่านก็จะทราบความจริงว่าท่านใช้หรือไม่ใช้
ค่ะ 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 โห
ถ้าท่านไม่ได้ใช้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะขอโทษนะครับว่าเจ้าหน้าที่เราอาจจะมองผิดพลาดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้เราก็จะทำการยึดอนุญาตแล้วก็ออกใบสั่งให้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วบทลงโทษดีกว่าค่ะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถเพราะว่าส่วนใหญ่จะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยรถติดขอแชทหน่อยขอโทรหน่อยแต่ว่ามันมีบทลงโทษยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เป็นบทลงโทษก็เป็นแค่ปรับครับปรับไม่เกิน 400 บาทครับผมครับ
อืม ค่ะ ก็แต่ว่าไม่ทำดีกว่า
ครับเพราะว่ามันจะทำให้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งที่อุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากการใช้โทรศัพท์แล้วก็เสียสมาธิ
ค่ะพื้นที่ทองหล่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสถานบริการกลางค่ำกลางคืน เรื่องของการดื่มสุราแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยเมาแล้วขับสถิติของที่นี่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็สถิติที่นี่นะครับก็ค่อนข้างจะสูงนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
มีร้านอาหารนะครับมีสถานบริการแล้วก็เป็นทางผ่าน ที่จะไป ร้านอาหารหรือสถานบริการจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ก็เดือนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 100-200 ราย
โอ
นะครับ
้
ครับ
ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถือว่ามากพอสมควรครับครับผมครับ
ค่ะ แล้ว หลังจากที่ถูกเรียกได้ว่ามีการตั้งด่านเกิดขึ้นการตรวจวัดแอลกอฮอล์เกิดขึ้น
ครับ
มีไหมคะแบบเคสแปลกๆที่เมามากเลยแต่บอกว่าไม่เมาเลยหรือว่ามีเคสอะไรที่แบบ ไม่น่าจะแบบว่าปฏิเสธเลยมีไหม
อ๋อมันก็มีครับมันก็มีนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าการ
มีไหมคะ
ปฏิเสธของผู้ขับขี่นะครับผู้ขับขี่บางทีก็คิดว่าตัวเองไม่เมา
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีก็คิดว่าเอาหน่ะไหวนะ
ค่ะ
นะครับก็เราก็จะมีการใช้เครื่องตรวจแอลกอฮอล์นะครับเพื่อตรวจครับ
ค่ะ อ๋อก็คือวิธีจัดการก็คือใช้เครื่องวัดแอลกอฮอล์นี่แหละเป็นตัวที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วตามกฎหมายจริงๆเนี่ยที่บอกว่าห้ามเกิน50มิลลิกรัมจะตรวจสอบได้ยังไงคะว่าเกินไม่เกินยังไง
อ๋อครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ การกำหนดนะครับว่าจำนวนมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ว่าเมานะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะขับรถได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นสถิติการวิจัยของต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาคำนวณดูว่าขนาด กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จะทำให้เสียระยะการเบรกหรือว่าทำให้การมองระยะการเบรกนั้นเสียไปทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็จึงกำหนด ของการ สรุปไว้ว่าที่ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกเป็นกฎหมายมา
ค่ะ
ครับผม
แล้ว50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่าแล้วมันต้องเป็นการดื่มอะไรขนาดไหนอย่างดื่มเหล้าเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อในเรื่องของการคำนวณที่ทางสทศนะครับก็คือสมาคม สร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ย
ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็คือประมาณ2แก้ว
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับก็คือวิสกี้โซดานี่ประมาณ2แก้ว
ค่ะ ค่ะ
เบียร์นี่ประมาณไม่เกิน2กระป๋องใช้คำว่าไม่เกินนะครับแล้วก็ในส่วนของไวน์ก็ไม่เกิน2แก้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือห้ามเกินเลข2
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าไวน์
ครับ
นะคะแล้วเรื่องการรณรงค์กันบ้างดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ทองหล่อมีการดื่มแอลกอฮอล์กันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
มาต้องมีการรณรงค์กันบ้างไหมคะท่าน
ครับ มีครับมีการรณรงค์ครับแล้วก็มีการป้องปรามนะครับในส่วนของการรณรงค์เนี่ยเราก็จะมีการรณรงค์นะครับในเรื่องของหนึ่งก็คือผู้ขับขี่รถสาธารณะนะครับเราจะมีโครงการซึ่งได้ทำไปในช่วงทุกเทศกาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการ สุ่มตรวจผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะนะครับแล้วก็นำมาอบรมนะครับให้ความเข้าใจในเรื่องว่าผู้โดยสาร ในรถนั้นความปลอดภัยขึ้นอยู่กับท่านนะครับผมอันที่2ก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ขับขี่รถนะครับมีอาการมึนเมา
ค่ะ
หรือก้ำกึ่งไม่มากมายเนี่ยเราก็จะให้หยุดพักนะครับเมื่อหยุดพักเสร็จปุ๊บเราก็จะให้
ค่ะ
ทำการดื่มน้ำมากๆนะครับแล้วจากนั้นก็ให้พักเสร็จแล้วก็ให้เป่าทดสอบแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อไม่เกินก็ เราจะประชาสัมพันธ์ว่าถ้าเกิดกรณีเนี่ยคุณรู้สึกเมา คุณก็อย่าไปขับ
ค่ะ
นะคุณก็ต้องจอดรถไว้แล้วก็ขับแท็กซี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปก็ให้พยายามโดยสารแท็กซี่นะครับพยายามไม่ขับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะต้องมาดื่มครับ
ค่ะนี่เองนะคะนี่ขอแทรกอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันเกี่ยวกับกฎหมายที่ออกมาใหม่คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าคนขับเนี่ยต้องห้ามดื่มนะแต่ว่าเพื่อนในรถเนี่ยไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เหมือนมีกฎหมายที่ออกมาใหม่ว่าคนที่โดยสารอยู่ในรถเนี่ยก็ห้ามดื่มเช่นกันอันนี้เดี๋ยวช่วยชี้แจงนิดนึงเกี่ยวกับกฎหมายข้อนี้ค่ะ
ครับ อ๋อในเรื่องส่วนนี้นะครับมันเป็นเรื่องกฎหมายซึ่งออกตาม กฎหมายปี 2551 นะครับก็คือพรบควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเป็นกฎหมายเก่าแต่ว่าจะมีผลบังคับใช้เนี่ยเมื่อเดือนสิงหานี้นะครับก็คือกรณีในรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถโดยสารรถกระบะนะครับนอกจากผู้ขับขี่แล้วเนี่ยผู้ที่โดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนั่งข้างนั่งในรถหรือนั่งกระบะหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย ก็จะมีโทษนะครับโทษจำคุกก็ไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้กฎหมายบังคับใช้แล้วครับ
ค่ะ บังคับแล้วใช่ไหมคะแล้วในกรณีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า
ครับผมบังคับใช้แล้ว
ห้ามดื่มขณะรถกำลังแล่นอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนในรถเนี่ยดื่มกันมาแล้วจากในร้าน
ครับ
นั่งกันอยู่ในรถแต่ว่าคนขับไม่ได้ดื่มอย่างนี้ผิดไหมคะ
ก็คือมันต้องเป็นดุลพินิจนะฮะเป็นดุลพินิจอีกครั้งหนึ่งถ้ากรณีที่ว่าบอกอ้างว่าขับมาแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับดื่มมาแล้วนะครับ
ดื่มมาแล้วแต่ว่าในรถไม่ได้ดื่ม
ก็เราก็ต้องดูนะฮะเพราะบางทีอ่ะบางเคสนี่ก็มีการเปลี่ยนคนขับ
เป็นคนขับด้วย
ครับมีการเปลี่ยนคนขับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพยานหลักฐานในรถเช่นอาจจะมีกระป๋องเบียร์มีขวดเหล้า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้เป็นพยานหลักฐานแล้วเราก็จะประมวลแล้วถึงจะมีการแจ้งข้อหาหรือไม่นะครับครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็ต้องดูกันต่อไป
ครับผมครับ
เอาละค่ะไงเดี๋ยวให้ท่านเนี่ยช่วยย้ำถึงเรื่องของบทลงโทษกันอีกสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากๆเลยกับเกี่ยวกับเมาแล้วขับนะคะบทลงโทษจะมียังไงบ้าง
ครับผมสำหรับเรื่อง การขับขี่รถขณะ เมานะครับหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับเรามี
ค่ะ
บทลงโทษก็คือโทษ ปรับไม่เกินตั้งแต่ 5,000 บาท
ค่ะ
ถึง 20,000 บาท
ค่ะ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
นะครับผมแต่ทีนี้ว่าเราเนี่ย จะต้องพิจารณาดูนะครับในเรื่องของจำนวนครั้งนะครับอย่างเราส่งฟ้องศาลไปเนี่ยในครั้งแรกศาลท่านปรับ
ค่ะ
5,000 บาท
ค่ะ
ถ้ามีประวัติครั้งที่2ศาลท่านจะปรับอาจจะปรับ 8,000 นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการพักใบอนุญาต6เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดบ่อยครั้งมากเนี่ยจะมีถึงการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่เลย
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ในส่วนของ การดื่ม สุราขณะอยู่บนรถก็คือไม่ใช่เป็นผู้ขับขี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับกรณีนี้ก็จะเป็นกฎหมายซึ่งที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 2551 นะครับผมก็มีโทษจำคุก6เดือน
ค่ะ
ปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็กฎหมายที่ออกมาก็เพื่อ
ค่ะ
ความปลอดภัยนะครับของตัวท่านและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นนะครับซึ่งได้รับผลกระทบนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
ความสนุกสนานเพียงชั่วครู่นะครับครับ
ค่ะ โอเคค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงให้ท่านนะคะรบกวนฝากถึงช่องทางการติดต่อดีกว่านะคะที่จะติดต่อมาทางไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจราจรหรือว่าจะเป็นสถานีตำรวจทองหล่อค่ะ
กรณีถ้าท่านมีปัญหาข้อราชการนะครับหรือว่ามีเรื่องร้องเรียนนะครับสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะครับ 02-381-8853 ครับยินดีรับใช้ตลอด 24 ชั่วโมงขอบคุณครับ
ค่ะนี่แหละค่ะค่ะและหลังจากที่เรานะคะก็ได้ทราบถึงกฎหมายจราจรเบื้องต้นนะคะรวมไปจนถึงกฎหมายใหม่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะบนยานพาหนะต่างๆเนี่ยก็มีความผิดมีโทษเหมือนกันนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะในช่วงสน.เปิดใจปามจะบุกไปจนถึงห้องทำงานของท่านผู้กำกับสน.ทองหล่อกันเลยทีเดียวสักครู่เดียวค่ะ
เราก็ต้อง มาดูเรื่องความเป็นอยู่ของลูกน้องก่อนนะครับทั้งเรื่องสวัสดิการ ที่พักอะไรต่างๆนะครับก็จะบอกว่า บริการดีกว่าที่อื่นมันก็พูดได้เหมือนกัน
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา